เป็นแนวรุกสุดโหดของเอลกลาซิโก้ยุคนั้นเลย โอ้โห MSN เจอกับ BBC เนี่ยเตะตี 1ตี 2ก็ต้องดูครับ แนวรุก BBC เรอัลมาดริดบวก 8 ครับผม หากใครกำลังมองหา ID เทพๆราคาถูกต้องที่นี่เลย ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 ไม่ว่าจะเป็นทีม M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด นอกจากนี้ยังมีบริการโอน M รับดึงนักเตะหายาก และอื่นๆอีกครบวงจร ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเส้นสนามกันด้วยแล้วกันครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับฟูเรียลมาดริดด้วยนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นนะครับมุมกล้องใหม่ไม่ต้องตกใจนะ พี่ยังงงอยู่เลยนะคนละกล้องกันนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีถึง 3 แนวรุกมาให้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเบนเซม่าแกเรตเบลแล้วก็เป็นโรนัลโดนั่นเองนะครับแต่ว่าพี่ขออนุญาตบอกนะสำหรับแนวรุกชุดนี้เนี่ยถามว่าดีไหมพี่บอกเลยว่าดีเลย แต่ว่าข้อเสียคือพี่รู้สึกว่าโรนัลโดเนี่ยใน patch หลังๆมันเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะอืดมากๆไม่ว่าจะเป็นจังหวะวิ่ง จังหวะที่แบบว่าจ่ายบอลทะลุช่องเนี่ยโรนัลโดมันรู้สึกว่าจะอืดไปหนึ่งจังหวะนั่นเองนะใครแบบมีความรู้สึกแบบนี้กับโรนัลโดเนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคาริมเบนเซม่าวันนี้พี่จัดเป็นปี top ที่สุดครับ 23 TY ก็เรียกว่าเป็น Team of the Year เลยก็ว่าได้จากผลโหวตด้วยนะครับแล้วก็ได้รางวัลส่วนตัวเป็นบัลลงดอร์ด้วยครับพลังแฝงที่ได้มาครับ playmaker ยิงไกลแล้วก็มีโหม่งบอลหรือ power header ด้วยนั่นเองนะครับโอ้โหพี่เรียกว่าวันนี้เนี่ยเบนเซม่าจัดเต็มทุกประตูแน่นอนครับแล้วปีกสองข้างเป็นช่วงนั้นเป็นใครไปไม่ได้เรียกว่าปีกความเร็วสูงครับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เป็นทางด้านของ gareth bale ด้วยนะครับนี่
Okay.
gareth bale ก็อย่างที่รู้กันครับนักกอล์ฟที่สามารถเล่นบอลได้นิดหน่อยนะครับหลังๆมานี่แบบว่าไปตีกอล์ฟซะแล้วนะออก way นั้นนะก็เรียกได้ว่าสำหรับใครที่แบบว่ากำลังอยากลองเล่นแบบว่ากองหน้าแบบเถื่อนๆหรืออะไรเนี่ยแนะนำว่าลองดูใน YouTube ก่อนละกันครับเพิ่มแบบว่าความฮึกเหิมในการมาเล่นในเกมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีลูกไฮไลท์การทำประตูของ 3 คนนี้แล้วก็การประสานงานต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยก็จะ boost เป็นค่าอ่านเกมแล้วก็ค่าเลี้ยงบอลด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ boost เรอัลมาดริดชุด triple แชมป์ด้วยแล้วก็ BBC ปี 2013 ถึง 2018 ด้วยก็จะมีจบสกอร์ความเร็วพลังการยิงยิงไกลแล้วก็ความเร็วด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากทำเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอีกชุดหนึ่งที่เป็นแนวรุกที่น่าทำมากๆเลยนั่นเองนะครับยังไงใครเป็นแฟนมาดริดฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยพาไปดูว่าชุดนี้น่าจะโหดแค่ไหนตามไปดูนั่นเลยครับ ไปครับเจ้าชายครับ ไหลให้เลยแล้วกันครับ gareth bale เปิดมาเบนเซม่าโอ้โห BBC ครับผมแล้วเปิดมาเบนเซม่าอยู่โล่งๆพี่บอกแล้วแผนนี้นะริมเส้นโอ้โหโล่งเป็นทุ่งครับโอ้โหแล้วเบนเซม่าครับ bicycle kick นะจากงานอากาศครับนี่ นำไปก่อนครับพรุ่งนี้ น่าจะประมาณ 5:30 มั้ง พี่ยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเขาไม่เห็นบอกอะไรเลยว่าจะแข่งกี่โมงอะมาแล้ว BBC เบนเซม่าเบนเซม่า เบนเซม่าดิครับบังโดยัดไปก่อนบังโดยัดไปก่อน assist ยังดีนี่ถ้าเป็นสมัยอยู่มาดริดนี่บังโดไม่จ่ายนะเลี้ยงไปเองนะบังโดครับแล้วเบนเซม่า2 เม็ดแล้วครับวันนี้สวยงามดิ ไหลมาเบนเซเอ้าเบนเซม่า จะให้เบนเซม่าซะหน่อย โดฮะเรียบร้อยก็บังโดมาแล้วครับนี่ บังโดบังโดยิงได้ต้องแอคหน่อยว่าบังโดนี่ปั่นได้ฝาครับนี่ บังโดบังโดเอาหน่อยเว้ย จิ้มมาก่อนโอเคสวยงาม ไหลมาให้เลยครับโรนัลโด ปั่นเลยแล้วกันก็เรียบร้อยเลยโอ้โหโรนัลโดลากมาเองครับนี่สมัยเขาอยู่มาดริดนี่อย่างนี้เลยนะฮะโรนัลโดเนี่ยไม่จงไม่จ่ายครับปีกซ้ายขวาวิ่งเนี่ยอันนี้คือเล่นเหมือนชีวิตจริงนะไม่จ่ายนะซ้ายขวาเนี่ย ขอให้ได้วิ่งเขาวิ่งแน่ครับวันนี้ จิ้มก่อนละอ้าวจังหวะเดียวโอเคบอลจังหวะเดียวครับ เอเดนอาซา เอเดนอาซารับมา BBC ครับเบนเซม่า โอ้โหเบนเซม่าตอกอย่างสวยครับ เอาละครับคาเซมิโร่เอาไหลมาที่กาแดงครับ gareth bale อุ้ยโอ้โห ต่อใครหนึ่งที gareth bale gareth bale เรียบร้อยครับโอ้โห นี่ gareth bale แล้วเอี้ยวด้วยซ้ายครับโอ้โห gareth bale ซัดลูกนี้ครับโอ้โห เดแกโดนบังทัศนวิสัยครับBBC ครับสวยงามครับโดเบลจัดคนละเม็ดครับ ไปครับพี่โด ไปครับเยดโดไปครับพี่โดโอ้โห เบลก็เรียบร้อยแล้วครับอีกลูกหนึ่งครับ BBC อ่ะ B ส่งให้ B เบลส่งให้เบนเซม่าแล้วก็ชาร์จจ่อๆก็ไม่พลาดครับสวยงามดีฮะ gareth bale ครับกรูกรู gareth bale BBC ครับมา2ลูกแล้วอ่ะ มองดิ
ครับพี่กรีนดูทีมให้โจเน่อยครับบรรจอง 2544 เหลืองม500 เมตรเปลี่ยนตรงไหนดีครับ
ขอบคุณ donate ด้วยนะครับ1แบงค์เขียวหล่อๆนะครับขอบคุณมากครับ เปิดมา เบนเทนงั้นเนี่ย โรนลโดเปิดให้เบนเทนครับ 4-0 นี่ครับแน่ตั้ง6เมตรได้ donate เพิ่มมันโรนลโดเปิดแม่นซะด้วยครับจ่อๆก็ไม่เหลือแหละฮะกรู สวยงามครับครั้งครับเอ้ยกดไลค์ครั้งเดียวพอ อาซาพรีเซนเตอร์เบอร์เกอร์พรีเซนเตอร์เบอร์เกอร์อาซาเบอร์เกอร์ไปแล้วฮะ ไหลมาเบนเซม่าเบนเซม่า เบนเซม่าเรียบร้อยครับ ยังไม่จบครึ่งแรกโดนไป5แล้วนะฮะ ยังไม่จบครึ่งแรกครับแม่โดนไป5แล้วนะครับเบนเซม่าลูกนี้ก็เบาๆไปก่อนแล้วกันครับสวยงามครับอีกลูกเดียว เบียดหนึ่งทีดิ สวยมาแล้วไปครับโรนัลโดโรนัลโด โรนัลโดไหลมาเอาละครับเตโอมาที่แบ็คแฮมแม่งมี first touch ด้วยล่าสุด ปั่นเลยละกันเรียบร้อยนี่ครับ gareth bale ครับนี่ BBC รหัสสังหารโหดครับโอ้โหแล้วเอี้ยวด้วยซ้ายนะว่ายิงออกนะลูกเนี้ย โอ้โหแล้วมันโค้งอะไรขนาดนั้นนะ โอ้กาเบลครับนี่กาเบล ฮึบ BBC Gareth bale โอ้โหไปแล้วครับพี่โด โอ้โห โดเปิดมาเบนเซม่าครับสวยงามโอ้โห BBC ครับรหัสสังหารครับเบลเปิดไปให้โดโดเปิดมาเบนเซม่าก็ไม่พลาดนะครับนี่แหละฮะ ยุคของ MSN มีมันก็ต้องมี BBC เช่นกันครับ สวยว่ะ คิวติดแป๊บนึง ครับไหลมา เบนเซม่าโอ้โห ปะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย เบนเซ อาซา โอ้โหเรียบร้อยเลยครับแม่ รับเหลือเลยครับลูกชอครับหมูพริ้วครับคนที่สังหารไม่ใช่ใครครับวันนี้ คาริมเบนเซม่าครับอยู่ที่บอลครับเบนเซม่าชิปลูกนี้ก็ไม่เหลือแล้วฮะ คาริมเบนครับ4 เมตรครับผม โอ้โหคาริมเบนเซม่า ยิงแบบปาเนก้าครับโอ้โหยิงอย่างนี้ครับไม่เหลือดิฮะ บังโด เรียบ คือเอา gareth bale อุ้ยอุ้ยจิ้มก่อน โอ้ยเรียบร้อย บังบอลเน้นๆแล้วรู้ว่าต้องเข้าพรวดแน่นอนครับคนที่สังหารไม่ใช่ใครครับต้องบังโดอยู่แล้วดิ บังโดอ่ะบังโดรู้จักไหม บังโดเขาขอลูกนี้ก็บังโด ชิปลูกนี้ก็เรียบร้อยอย่างเงี้ย เบอร์บังโดบังโดไปคนละทางอะส่วนทางผู้รักษาประตูก็บังโด วิ่งมานี่คนละทางเลยครับ ท้าตอนเจอพี่ป๋องนะท้าถูกคนด้วยนะเงินฟรีนะ ปืบ ยิงนี่ครับเรียบร้อยนี่ครับเบนเซ BBC อ่ะ BBC อ่ะครับผมตีนซ้ายนี่รหัสสังหาร BBC ครับซัดด้วยซ้ายโอ้โหปลายมือเนี่ย สวยงามครับยากครับโอเคเสร็จบังโดครับมาแล้วฮะเกมสวนกลับที่เรารอคอย อุ้ยลอยคอ อุ้ยอุ้ยกบร้องนะกบร้องนะเฮ้ยปั่นนะน่ะโอ้โห3ตัวสวยงาม ไปแล้วครับคาเซมิโร่อุ๊ย ไปแล้วครับเอเลียซา ยกให้เลยครับบังเบน BBC BBC โอ้โหมาแล้ว BBC อ้าวมาแล้วมาแล้ว ตบกลับมาเรียบร้อยเอ้ยเอ้าจุดโทษด้วยโอ้ yes yes เกิดอะไรขึ้นกันลูกนี้ โอ้สกัดอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ต่อโอ้โห คนที่สังหารไม่ใช่ใครครับบังเบนครับบังเบนคนดีคนเดิมนะเรียบร้อยเงี้ย 2-0 ครับ คนดีคนเดิมครับผมบังเบนครับแม่ วันนี้ก็ซัดเท้าซ้ายเท้าขวาเหลือโมงนะถ้าโมงได้นี่โอ้โหเนี่ย perfect hat-trick ครับโอ้โหลูกนี้ยิงแบบว่าปาเนก้าเฉียงๆครับ ไหลมาเลย Gareth Bale ติดเครื่องมาแล้วติดเครื่องมาแล้ว ติดเครื่องมาแล้วใครไม่รู้ เฮ้ยได้อยู่ โอ้ย เปิดมาเฮ้ยอ้าว ยิงครับเบนเซม่าก็แฮตทริกครับ แฮตทริกครับ โอ้โห สวยงาม3 เม็ดครับคาริเบนส์ครับโอ้ มาแล้วครับลูกนี้ล็อก step หนึ่ง เม็ดที่4มาหรือเปล่าเนี่ย เม็ดที่4เม็ดที่4ครับผม yes เบนเซม่า4 เม็ด จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับเรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นรีวิวไฮไลท์เบนเซม่าเลยนะครับสำหรับใครที่ดูอยากดูเบนเซม่าคลิปแยกเนี่ยก็มีแล้วด้วยนะครับสำหรับ23 TY บวก5นั่นเองตอนนั้นน่าจะประมาณ8แสนล้านพี่รู้สึกว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้โอ้โหราคายังไม่ลงด้วยนะครับยัง8แสนล้านเท่าเดิมด้วยก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันถ้าใครที่อยากดูคลิปไหนแยกๆเนี่ยโรนัลโดมีคลิปแยก21 UCL นะครับเบนเซม่ามีด้วยส่วน Gareth Bale เนี่ยยังไม่มีนะครับเพราะว่า Gareth Bale ในส่วนมากก็เอาไปอยู่ใน full team ซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับใครที่คิดถึง BBC กับ MSN เนี่ยใครที่อยากให้มาเจอนี่ก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับใครที่เป็นแฟนมาดริดเนี่ยรับรองว่าชื่นชอบแน่นอนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye ครับ